สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ วีระสกุล ชื่อเล่นก้า เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาจากคิงแมทสาขาสงขลา วันนี้จะมาสอนเทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาโดยการคิดย้อนกลับ ระดับเหรียญทอง ข้อ 1 หน้า 27 จากหนังสือการแก้โจทย์ปัญหาต้องรู้เกรด 4 โจทย์คายองเริ่มเก็บเงินใส่กระปุกออมสินตั้งแต่ 4 วันก่อน ทุกวันเงินที่เก็บจะเพิ่มเป็น 2 เท่าของวันที่ผ่านมา วันนี้มีเงินอยู่ 1,600 วอน ลองหาว่าวันแรกคายองใส่เงินในกระปุกออมสินเท่าไหร่ จากโจทย์ ให้หาว่าวันแรกคายองใส่เงินในกระปุกออมสินเท่าไหร่ เราจะใช้วิธี เทคนิคในการแก้ เทคนิคการคิดย้อนกลับในการแก้โจทย์ปัญหา วันนี้มีเงินอยู่ 1,600 วอน คายองเริ่มเก็บเงินใส่กระปุกออมสิน ตั้งแต่ 4 วันก่อน 4 วันแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยม 4 ช่อง ช่องที่ 1 คือวันที่ 1 ช่องที่ 2 คือวันที่ 2 ช่องที่ 3 คือวันที่ 3 ช่องที่ 4 คือวันที่ 4 ทุกวันเงินที่เก็บจะเพิ่มเป็น 2 เท่าของวันที่ผ่านมา 2 เท่าก็คือการคูณ 2 วันที่ 2 เพิ่มเงินจะเพิ่มเป็น 2 เท่าของวันที่ 1 วันที่ 3 เงินจะเพิ่มเป็น 2 เท่าของวันที่ 2 วันที่ 4 เงินจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของวันที่ 3 วันที่ วันนี้ เงินจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า จากวันที่ 4 เทคนิคการคิดย้อนกลับ คือ การเปลี่ยนจากคูณเป็นหาร เราจะมาหาจำนวนเงินในวันที่ 4 เกิดจาก 1,600 หาร 2 ได้ 800 เราจะมาหาจำนวนเงินในวันที่ 3 เกิดจาก 800 หาร 2 เท่ากับ 400 เราจะมาหาจำนวนเงินในวันที่ 2 เกิดจาก 400 หาร 2 เท่ากับ 200 เราจะมาหาจำนวนเงินในวันที่ 1 เกิดจาก 200 หาร 2 เท่ากับ 100 ตอบ วันแรก คายอง ใส่เงินในกระปุก ออมสิน 100 วอน ขอบคุณครับ